นี่คือภาพเบื้องหลังภารกิจยามค่ำคืน ช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่ป่า มันเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างมืดสนิท เป็นพื้นที่สวนยางของชาวบ้านในพื้นที่ และก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านกำลังออกไปกรีดยางครับ ค่อนข้างอันตรายมากๆครับ เราเนี่ยเคยเจอเรื่องเศร้าบ่อยๆ จึงจำเป็นมากครับที่จะต้องผลักดันเขาออกจากพื้นที่ทันที ถ้ามีรายงาน
ดีมันตกในป่า ตกที่นั่น
ไปไหนวะเนี่ย
แล้วมันไปไหนหัวหน้า เนี่ยเดินตามข้างทางมาเลย
ว่ากลับไปข้างในแน่เลย ต้นไม่เปียกกันเหรอ เขาเห็นช้างมาวะเนี่ย
ถึงแม้ว่าจะอันตราย พวกเขาเหล่านี้ก็ไม่กลัวครับ ถ้าภารกิจสำเร็จชาวบ้านปลอดภัย มันคือหัวใจหลักในการทำงานของเจ้าหน้าที่เหล่านี้ครับ
โหทางสุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห พี่คิดถูกแล้วที่เอารถพี่ไปจอดนู่นน่ะ เกรงใจ
ตอนนี้เรามาซาฟารีเวิลด์ช้างนะครับ เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาไปไหน
เราจะไปจ้าช้างมัน
ออกตรงไหนเนี่ย
ออกแถวแยก ตรง ที่เจ๊จับได้เลี้ยวแถว
อืม
ฮะ
ก็ถ่ายตอนนี้สิ
แล้วเช้ามึงจะเข้ามาทำเพื่อ
ไปนี่นี่หว่า
เดี๋ยวเช้ามาถ่ายคนเดียวมันนะ
โอ้โห ยาวเป็นเทือกเลยอะว้าว
หัวหน้าเส้นนี้มันก็ไปออกได้เนี่ย
เขาบอกว่าทาง
เดินมา
โอ้นี่ทาง เดี๋ยวมันก็เดินตามไป
ภารกิจกลางคืนผ่านพ้นไปด้วยดี ต่อด้วยภารกิจกลางวัน เจ้าหน้าที่ทุกคนยังคงปฏิบัติงานเฝ้าดูแลช้าง ทั้งเจ้าหน้าที่ใหม่และเก่าได้ร่วมกันทำงาน โดยประสบการณ์ต่างๆ ถูกถ่ายทอดและสอนกันในทุกขั้นตอนของการทำงาน ภารกิจในแต่ละครั้งคือการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นเสมอ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่เจ้าหน้าที่ทุกคนได้เก็บเกี่ยวจากการทำงานร่วมกันครับ
นี่เหมือนกะให้เรามาย่ำให้บวชเนี่ย
ใช่ เออชอบมากเลย คือมองไม่เห็นทางอะ
ในฐานะคนที่มีหน้าที่ดูแลช้างป่า อีกมุมหนึ่งของความสุขที่ได้สัมผัสก็คือเสียงหัวเราะและก็เสียงแซวกันเบาๆของพี่ๆเจ้าหน้าที่ในระหว่างการทำงาน แม้จะเป็นงานที่ต้องใช้ความตั้งใจและความรับผิดชอบ แต่บรรยากาศที่เป็นกันเองแบบนี้ช่วยลดความกดดันและทำให้ทุกอย่างดูเบาลงไปเยอะเลยครับ ช่วงเวลาสั้นๆที่ได้หยุดพักจากการเฝ้าระวัง หรือการได้แซวเพื่อนร่วมทีมกันเล็กๆน้อยๆทำให้งานที่หนักกลายเป็นความทรงจำที่อบอุ่นและก็มีความสุขในทุกๆครั้งที่พวกเขาร่วมกันทำงานครับ
ไล่ช้างขึ้นมาหาคนอ่ะ
สวยสวย
แล้วไล่ขึ้นมาข้างบนนี่นะ ชั่วมากอะมึงอะ
โทรศัพท์ข้างบนดีๆทั้งนั้นเลย มีการดันช้างหาเราเลยนะ หลาย
ช้างเหมือนจะรู้ตัวว่าพวกเขาเป็นตัวหลักในภารกิจนี้ จึงพร้อมใจกันออกมายืนเรียงแถวกินหญ้าและใบไม้จากต้นไม้กันอย่างสบายใจ และก็เต็มไปด้วยความสุข จากคลิปที่เห็นช้างหลากหลายขนาดทั้งตัวใหญ่และก็ตัวเล็ก ต่างพากันออกมาหากินปะปนกันไป เป็นภาพที่น่ารักอบอุ่น แน่นอนครับ นี่คือวิถีชีวิตแบบครอบครัวช้างที่อยู่ร่วมกัน ช่วยเหลือกัน เป็นความสวยงามในระบบธรรมชาติอย่างแท้จริง เพื่อนๆครับ เพื่อนๆทราบไหมว่าช้างป่าเนี่ยมีอยู่กี่ชนิด ช้างป่าที่เรารู้จักและพูดถึงกันในปัจจุบันมีอยู่2ชนิดนะครับ ก็คือช้างแอฟริกาและก็ช้างเอเชีย ช้างแอฟริกามีอยู่2สายพันธุ์คือ ช้างป่าทุ่งหญ้าแอฟริกา เป็นช้างที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลก
ก็เห็นแล้วอ้วน ยังไงก็ได้ เห็น
มีใบหูขนาดใหญ่
เห็นไหมเห็นดิ
พบในทุ่งหญ้าสะวันนา และอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือช้างป่าแอฟริกา ตัวเล็กกว่าช้างป่าทุ่งหญ้า หูมีขนาดเล็ก งาจะชี้ลงข้างล่าง มักพบในป่าฝนแถบแอฟริกากลาง ส่วนช้างเอเชียพบในหลายประเทศในเอเชีย มีขนาดเล็กกว่าช้างแอฟริกาแบ่งเป็น3สายพันธุ์นั่นก็คือ
เห็นไหม
ช้างอินเดีย
ชัดแจ๋วเลย
ช้างศรีลังกา ช้างสุมาตรา ช้างทั้งสองประเภทมีความแตกต่างกันทางกายภาพและพฤติกรรม แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ เขามีความสำคัญต่อระบบนิเวศในธรรมชาติมากๆครับ คลิปนี้ถ่ายทอดช่วงเวลาความสุขของช้างป่าในประเทศไทย พวกเขาอาศัยอยู่ในธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่ทุกสิ่งเขียวขจี ต้นไม้ใบไม้และหญ้าต่างเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ เป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้กับช้างป่าเหล่านี้ ภาพที่เห็นคือความกลมกลืนระหว่างธรรมชาติและสัตว์ป่าที่อยู่เคียงคู่กันอย่างงดงาม ขอให้ธรรมชาติและสัตว์ป่ายังคงอยู่ร่วมกันเช่นนี้ตลอดไปในผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับพวกเขาเสมอครับ ขอบคุณทุกการดูแล ขอบคุณทุกความรักและความใส่ใจ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุน เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราทุกคนช่วยกันดูแล